นานาสาระกับเสนาเล็ก สวัสดีครับพันเอกวชิระมีชธรเสนาเล็กครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าการได้มาพูดคุยอยู่ข้างหลังไมค์นะครับผ่านระบบโซเชียลนี้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในการ เปิดประสบการณ์ใหม่ของผมนะครับเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยผมอาจจะ ได้ลงบทความทัศนคติวิธีคิดผ่านตัวหนังสือ ลงใน Facebook นะครับให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้อ่านนะครับซึ่งก็ผมก็ไป ได้รับการถ่ายทอดได้รับการอบรมหรือว่าไปอ่านเจอในตำราก็ดีนะครับก็เอามาลง แล้วก็มี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็จะบอกว่าทำไมไม่ลองฝึกพูดคุยหรือบอกเล่า ให้กับทุกๆคนได้ฟังบ้างนะครับเผื่อทุกคนอาจจะไม่ได้มีเวลาอ่านนะครับก็จะได้เปิดฟังก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีนะครับที่ผ่านมา แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้บอกเล่ากับผมนะครับเวลาเจอผ่านกันว่าได้ติดตามผมในทาง Facebook นะครับ ซึ่งก็แสดงว่าบทความผมเนี่ยมันผ่านตาผ่านใจหรือเกาถูกจุดกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในห้วงเวลาหนึ่งๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทความที่ ได้สร้างประโยชน์ให้กับ ใครหลายๆคนนะครับ สำหรับในการที่ผมจะได้พูดคุยแล้วก็ถ่ายทอดผ่านทางการสื่อสารแบบนี้แล้วก็ถือว่าจะได้ฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ไปกับทุกๆคนนะครับถ้ามีข้อแนะนำข้อติชมที่ผมควรจะต้องปรับปรุงเพื่อให้ดีขึ้นนะครับในการนำเสนอบทความดีๆเบาสมองให้กับทุกคน ได้นำไปเป็นข้อคิดหรือว่าสะกิดเตือนใจนะครับก็สามารถแนะนำบอกต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอ แนะนำตัว กับการ เปิดตัวลักษณะของการพูดคุยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ นานาสาระกับเสนาเล็ก